วิกฤตสถาบันการเงินสหรัฐยังลามหนัก ดัน gold spot ทะยานทดสอบ 1,914 ดอลลาร์ ส่วนทองไทยพุ่งแรงแตะ 31,000 บาท สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com GOLDAROUND วันนี้อังคาร 14 มีนาคมแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำยังพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ เป็นผลพวงจากวิกฤตสถาบันการเงินของสหรัฐ ซึ่งมีหลากหลายมุมมองที่ต้องติดตามกัน แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหายังไงฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ Go Around ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็จะนำข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงทองคำมานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมราคา gold spot เมื่อวานนี้กันก่อนนะครับปิดบวกขึ้นมาอีก 46 ดอลลาร์ ราคาขึ้นไปแตะจุดสูงสุดที่ 1,914 ดอลลาร์นะครับ โดยตั้งแต่ราคาทองคำเริ่มกลับตัวตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมา จนถึงเมื่อคืนนี้ก็บวกมาร่วม 100 ดอลลาร์แล้วนะครับ ที่สำคัญคือเมื่อคืนนี้ดันให้ราคาทองคำแท่งเช้านี้นะครับ 14 มีนาคมบวกแรงถึง 300 บาท ทำให้ราคาขายออกตอนนี้อยู่ที่ 31,100 บาท ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ 31,000 บาท นี่คือราคาเปิดตลาดตอนประมาณ 9:30 นนะครับ เราย้อนกลับมาดูการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อคืนนี้กันได้แรงหนุนจากดัชนีดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะครับ เมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงถึง 0.95% มาแตะที่ระดับ 103.5985 นะครับ ขณะที่อัตราผลตอบแทนรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีร่วงลงแตะระดับ 3.470% ซึ่งเป็นผลมาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในภาคธนาคารสหรัฐนะครับ หลังการล่มสลายของ Silicon Valley Bank หรือว่า SVB นะครับ ทั้งนี้ทางประธานาธิบดีโจไบเดนเมื่อคืนนี้ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ โดยขอให้ชาวอเมริกันมีความเชื่อมั่นต่อระบบธนาคาร หลังจากที่ทางการสหรัฐได้ออกมาตรการฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการปิดกิจการของ Silicon Valley Bank และก็ Signature Bank นะครับ โดยลูกค้าที่มีเงินฝากของทั้งสองธนาคารจะได้รับการปกป้องและจะสามารถเข้าถึงเงินฝากได้ภายในวันนี้นะครับ นี่คือคำแถลงของทางโจไบเดนนะครับ สั้นๆ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาให้กับชาวอเมริกัน เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องแห่กันไปถอนเงินมานะครับ ขณะที่สำนักข่าวรอยเตอร์เองก็รายงานว่าผู้ถือหุ้นของ SVB Financial Group นะครับบริษัทแม่ของ Silicon Valley Bank เนี่ยนะครับได้รวมตัวกันฟ้องผู้บริหารต่อศาลรัฐบาลกลางที่เมืองซานโฮเซรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับโดยกล่าวหาว่าทางผู้บริหารของ SVB เนี่ยปกปิดข้อมูลนะครับที่ว่า SVB มีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะลูกค้าแห่ถอนเงินฝากนะครับในกรณีที่อัตราดอกเบี้ยปรับตัวขึ้น และได้ส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของภาคธุรกิจ ซึ่งรวมถึงกลุ่มสตาร์ทอัพในกลุ่มเทคโนโลยี ซึ่งเป็นฐานลูกค้าสำคัญของ SVB ด้วยนะครับ นอกจากนี้การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดยังทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลดีดตัวขึ้นนะครับ และก็ส่งผลให้ราคาพันธบัตรปรับตัวลดลง เนื่องจากการที่ราคาพันธบัตรปรับตัวผกผันนะครับต่อราคาผลตอบแทน นั่นก็คือความคืบหน้าเกี่ยวกับผลพวงของ ธนาคาร SVB ที่ถูกปิดกิจการไปนะครับอย่างไรก็ดีตอนนี้หลายฝ่ายกำลังติดตามข่าวของเครดิตสวิสนะครับที่มีโอกาสที่จะเป็นกิจการธนาคารขนาดใหญ่แห่งแรกนะครับที่ต้องล้มละลายจากการขาดสภาพคล่องเป็นลูกโซ่ด้วยนะครับก็ลองดูนะครับว่าปัญหานี้จะลามกันไปถึงไหนนะครับนอกจากเรื่องวิกฤตของระบบธนาคารที่ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับคืนนี้ยังต้องติดตามการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI นะครับซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคประจำเดือนกุมภาพันธ์โดยนักวิเคราะห์คาดว่าดัชนี CPI ทั่วไปนะครับซึ่งรวมหมวดอาหารและพลังงานเดือนกุมภาพันธ์จะปรับตัวเพิ่มขึ้น 6% นะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีชะลอตัวลงจากระดับ 6.2% ในเดือนที่ผ่านมานะครับแต่เมื่อเทียบเป็นรายเดือนคาดว่าดัชนีทั่วไปจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.4% จากระดับ 0.5 ในเดือนมกราคมนะครับส่วนดัชนีพื้นฐานไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานเดือนกุมภาพันธ์นะครับคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 5.5% นะครับเมื่อเทียบเป็นรายปีชะลอตัวจากระดับ 5.6% ในเดือนที่ผ่านมานะครับและเมื่อเทียบเป็นรายเดือนคาดว่าดัชนี CPI พื้นฐานเดือนกุมภาพันธ์จะปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.4% แต่ว่าจะสอดคล้องกับเดือนมกราคมนะครับต้องมาดูว่าตัวเลขที่แท้จริงในคืนนี้เมื่อประกาศออกมาจะสอดคล้องกับที่คาดการณ์หรือเปล่าแล้วตลาดจะ take action อย่างไรนะครับเพราะว่าในช่วงนี้กรรมการเฟดได้เข้าสู่ช่วงงดแสดงความเห็นและให้สัมภาษณ์ใดๆนะครับก่อนการประชุม FOMC ในวันที่ 21 และก็ 22 มีนาคมนี้ครับจึงยากจะหาความชัดเจนในช่วงเวลาหลังจากนี้ไปนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้างกับวิกฤตธนาคารที่เกิดขึ้นรวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกมาประกาศในคืนนี้แล้วก็วันถัดไปด้วยนะครับมาดูมุมมองของบริษัทค้าทองคำไทยในประเทศต่อสถานการณ์ปัจจุบันนะครับทาง Shining Gold บอกว่าราคาทองคำได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าเฟดจะออกมาตรการ Bank Firm Funding Program นะครับเพื่อเข้ามากอบกู้วิกฤตที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดได้นะครับล่าสุดนักลงทุนเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าสถาบันใดจะเป็นรายต่อไปต่อจาก Silvergate Silicon Valley Bank และก็ Signature Bank นะครับทำให้ตอนนี้เกิดคำถามมากมายว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่ 0.5% หากเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงต่อไปยังเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับแต่การชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมนักหรืออาจจะต้องมีมาตรการเสริมแบบใหม่เข้ามาช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้อีกนะครับโดยหากกลับมามอง CME Fed Watch 2 พบว่าเริ่มมีการให้น้ำหนักโอกาสความเป็นไปได้ที่เฟดจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้มีมากขึ้นนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์เชิงลบต่อสินทรัพย์เสี่ยงนะครับแต่เป็นสัญลักษณ์เชิงบวกต่อราคาทองคำให้มีแรงซื้อตามมาอยู่แต่สิ่งที่ต้องระวังคือแรงขายที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีนะครับหากเกิดสถานการณ์พลิกผันนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนักลงทุนที่จะลงทุนในช่วงนี้ควรติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะราคาทองคำอาจเกิดเบรกขึ้นต่อหากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงบีบให้เฟดมีทางเลือกในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยลดลงหรือว่าหยุดขึ้นดอกเบี้ยนะครับหรือว่าลดดอกเบี้ยแต่หากสถานการณ์พลิกกลับเอฟเฟกจะตรงกันข้ามเช่นกันนะครับกลยุทธ์ดูตามสถานการณ์ปัจจุบันยังคงอยู่ฝั่ง long นะครับเน้นย่อ buy เป็นหลักเล่นสั้นลุ้นทดสอบ 1,925 ดอลลาร์แล้วก็มีจุด SL ที่ 1,870 ดอลลาร์นะครับขณะที่ ARR Gold Trading มองว่าการสร้างจุดสูงสุดใหม่ของราคาทองคำที่เหนือระดับ 1,890 ดอลลาร์เป็นการยืนยันรูปแบบแนวโน้มขาขึ้นอีกระลอกนะครับและยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนักลงทุนอาจลดความเสี่ยงด้วยการรอเข้าซื้อตามแนวรับนะครับและขายทำกำไรเมื่อราคามีการดีดตัวเข้าใกล้แนวต้านนะครับโดยพิจารณาตัดขาดทุนนะครับเมื่อราคาลงต่ำกว่า 1,880 ดอลลาร์นะครับปิดท้ายด้วยที่ GCAP Gold มองว่าราคาทองคำได้ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับโดยได้แรงหนุนจากดอลลาร์อ่อนค่าและปัญหาภาคการเงินสหรัฐนะครับนักลงทุนอาจจะพิจารณาเปิดขายตามแนวต้านได้นะครับและนี่ก็คือข้อมูลในภาพรวมเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของตลาดทองคำมาฝากกันนะครับที่ทางโกลานำมาฝากกันในช่วงครึ่งวันแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายรับรองได้ผมมี มุมมองอีก หลากหลายนะครับจากทั้งทางนักวิเคราะห์แล้วก็ทางนักวิชาการมาฝากกันด้วยว่าทิศทางราคาทองคำหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก่อนจากการต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิตี้จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่จำกัดบริษัท TDC โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดบริษัทเล่งหงจำกัดและก็บริษัท GCAP Gold จำกัดนะครับสุดท้ายท้ายสุดจริงๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround ด้วยนะครับทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ goaround.com ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ